เราในผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำน้ำปลาพริก
ได้เด่นอย่างเดียวเลย
อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งความภูมิใจในการทำอาหาร อ่ะ ให้กินคำสุดท้ายแฟนสวย
ไม่เอาขัดกัน
<laughs>
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราอีกครั้งนึงค่ะ วันนี้เราทำเมนูไปดูใน TikTok เขาทำไข่ข้นกุ้ง ก็คือทำออกมาแล้วแบบไข่แบบดึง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 แต่ว่าเราทำออกมาก็
มันไม่ดึง
มันไม่ดึงเท่าไหร่ มันอาจจะสุกไปนิดนึง ไม่เป็นไร มันผิดพลาดก็ไม่เป็นไรกินได้ก็พอ เรามาชิมกันเลยนะคะทุกคน ไป
ก็คือรสชาติไข่อะ ไม่กินเนยไหม
มีกลิ่นเนยนิดนึง ก็อร่อยดีนะ กินกุ้งเด้งๆหน่อย
ของดีของเด็ด
คืออะไรบอกไป
น้ำปลาพริก พริกน้ำปลาหัวหอมกระเทียม
แล้วเรียกอะไรอ่ะสรุป
น้ำปลาพริกหัวหอมกระเทียม
เขาเรียกสเต็มยศเนาะ
ต่อไปเข้าปาก โคตรเข้ากันเลย
ใส่แล้วแบบดีเลย
อืม
กุ้งกำลังดีเลยอะกุ้งเด้งมากเลยอ่ะ
ไม่สุกเกินไปนะ เด็กเขากินกันนี่คนโตก็กินกันแบบนี้
อืม
อืมอืม
โอ้แซ่บจริง อร่อย เนี่ยต้องกุ้งแล้วก็ต้องโรยอันนั้นแบบโอ้โหมันเด็ดอ่ะมันเด็ดอ่ะลวงครับ
ดูครับ ต้องมีทุกคลิป ไข่สุกเกินไป
แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นคาวไข่ก็สุกประมาณเนี้ยโอเคนะ เคยทำอยู่ครั้งหนึ่งในคลิป
กางเต็นท์หลังบ้าน
แล้วถ้าใครอยากดูเดี๋ยวไปดูได้นะตรงนี้
ต่อมามันเป็นประเด็นเรื่องของ YouTube ที่เราทำกันมาประมาณ 9 เดือน
ประมาณ 9 เดือน ซึ่ง 9 เดือนที่ผ่านมาผู้ติดตามก็ยัง
แค่ประมาณ200ป่ะ
200 กว่าคนเอง ไม่เยอะอ่ะ ถือว่าไม่เยอะเลยอ่ะ กับเวลา 9 เดือนอ่ะ แต่ตอนเนี้ยคือเราแบบว่า
เริ่มจริงจัง
จริงจังมากๆเลย เพราะว่าเรามีเป้าหมาย เราอยากออกมาทำอาชีพที่แบบในฝันน่ะ เอาจริงๆนะ อยากออกจากงาน แต่คือยังออกไม่ได้ ผู้ติดตามยังน้อยซะเหลือเกิน ใครที่เห็นใจหรือว่าอยากจะช่วยในการสนับสนุนไม่ต้องมาเป็นผู้สนับสนุนหลักก็ได้ขอแค่แบบว่าดูคลิปเรากดคอมเมนต์
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็
กด Subscribe
แชร์ไปให้คนอื่นกด Subscribe เราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือของเราสองคนให้ดียิ่งขึ้น ก็คือว่าเราไม่เคยแบบว่าไปเรียนตัดต่อไม่เคยไปเรียนอะไรเลยเนาะที่ทำคลิปทุกวันนี้ก็คือศึกษาจาก
YouTube
YouTube เราย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆแล้วก็ว่า
ขำนะ
ขำเหมือนกันว่า
ทำแบบตัดแบบ
ยังต้องฝึกอีกเยอะ
ข้อผิดพลาดในคลิปนี้ก็คือเราทำตาม TikTok ทุกอย่างคือ1มันน้อยเกินไปสำหรับ2คนถ้าคนเดียวกำลังโอเคสำหรับมุมครั้งหน้าถ้าเดี๋ยวทำอีกปรับปรุงเรื่องของความสุกที่มันสุกเกินไป
สำหรับอูม ก็จะเลอมากเกินไปแล้วนะเธอเนี่ย
ใช่เพราะว่า <laughs> กุ้งกับอันเนี้ย
กุ้งกับน้ำปลาพริก บุ้มโกโก้ขันอะ
ดีมากเลยถ้าใครอยากรู้สูตรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาบอกครั้งหน้าจะเป็นสูตรการทำน้ำปลาพริกโดยเฉพาะก็ได้
เราในผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำน้ำปลาพริก
<laughs> เด่นอย่างเดียวเลย
คือทำอร่อยสุดก็คือน้ำปลาพริก thank you อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งความภูมิใจในการทำอาหาร อย่าท้อแท้ทุกคน <laughs> เราจงไปต่อ
คำสุดท้ายไหม
คำสุดท้ายแฟนหล่อ
มันต้องอร่อยอยู่แล้ว
อ่ะให้กินคำสุดท้ายแฟนสวย
ไม่ต้องขัดกัน
<laughs> กินก็ได้ จะบอกให้ถ้าสมมติว่าแบบเหมือนดองไว้คืนหนึ่งอะเนาะ
ทำ เรายิ่งอร่อย
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้นานมากอะหมดก่อน
หมดก่อนใช่
โอ้ยกี่รอบแล้วเนี่ยทุกคนลองนับดูดีตั้งแต่ต้นคลิปอะไปแล้วไปแล้ววันนี้เดี๋ยวไปหาอะไรกินเพิ่มก่อนไม่อิ่มไม่อิ่มถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
แค่3เดือนสุดท้ายอยากจะปิดเป็น quest ให้มัน mission complete ไป
ช่วยกันหน่อยนะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย
บาย
ไปทอดอีกจาน
ผมบอกแล้วมันไม่พอ